อะไรนะ
กิจกรรมธนาคารพืช
เอากล้องไปไหนล่ะ พี่ยุ้ยมา
เอาตากล้องตากล้องเร็ว
ส่งส่งมาจะได้เห็น background ตรงนี้ขอยืนอยู่ตรง
ไปไหนไปปลูกน้ำเขาไหมพี่จะ
ใช่ใช่ครับ
พี่ถ่ายคลิป
มันจะเป็นแถวไหมครับ
ไปหา
เอามาเลยครับ มาต่อเลย
เชิญปลูกผักค่ะ
นี่ครับประมาณนี้แหละครับความห่าง
ปลูกแล้วถอนไปรับประทานได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่อันนั้น
มันมันมันอันนั้นแล้ว มันโตแล้ว
เอาเรียงเรียงแถวกันก่อนนะครับเรียงเรียงแถว
พี่อ้อยปลูกได้ค่ะมาเลยค่ะ
ครับ โอ้หมู่บ้านคือว่าหลายจังสี่เลยเนาะเนี่ยมันฮ้อน
คนละแถวคนละแถวมาก
ปลูกปลูกเลย พี่ต้อมเจ้าเฮ็ดตรงๆทำแถวตรงๆ
นี่ดูเส้นหน่อยนะครับดูเส้นหน่อยนะครับดูเส้นหน่อยครับ
แถวผักเจ้านะ
ดูเส้นฝั่งตรงข้ามหน่อยครับมันจะได้ระยะที่สวยครับ โอเค
เมล็ดที่มาจากอุดรน่ะ
หนึ่งสองนี่ครับประมาณนี้แหละระยะนี้ครับ โอเคอ่ะถ่ายภาพครับถือผักก่อนครับถือผักก่อน
เอาปลูกเลยค่ะปลูกเลย
รถผักก็ไม่มี เอาตอนที่อยู่ตรงนั้นพอถือตะกร้าผักไปยัง
นี่ไง
ตะกร้าผักเราอยู่ไหนเนาะ
มามาถือหน่อย ของกล้องไหนค่ะ
เอาถือหน่อยครับถือผักครับถือผักด้วยครับนี่ครับ
พี่จ๋าเอาตะกร้าผักมาหน่อยค่ะอยู่ที่ไหน ตะกร้าผักที่เราถ่ายเมื่อกี้ อันนี้มีบ่อแหนแดงยงข้างด้วยนะคะ เราทำบ่อแหนแดงไว้ตรงนี้ด้วย แต่นี้ก็คือใส่แหนแดง
ไหนเนี่ยเอง
ใส่สดก็ได้ แต่ว่าจริงๆอะแหนแดงแห้งจะมีคุณภาพมากในการเพิ่มเพิ่มไนโตรเจนนะคะ ว่าแหนแดงมันเป็น
ธีรพงษ์ไปไหนล่ะ ไอ้หนู อ่าเอาเลยค่ะ
โอเคครับ
บ้านแกงนี่บ้าน
ปลูกยะปลูกทีหลายพี่ต้อมมันสิตนเจ้าปลูกจักอันสี่อันเจ
เดี๋ยวจะบานผักบุ้งครับกับชีหอมครับ เดี๋ยวจะบานผักบุ้งกับชีหอม
สามสาม
แซมได้เลยครับ
สามอืม ยายสีเขาไม่ให้เอาไปกินนะเขาให้เอาไปปลูก เอามะกอกแล้วเอาไปใส่ส้มตำ
เหรอ
เด็ดเด็ดใบ
อะไร
นึกว่ามะกอก
ออกนิดนึงหน่อยนะคะ
อ๋อ
เด็ดเด็ดออกเยอะ
อันนี้ใส่ลงไปเลยใช่ไหม
ใส่ลงไปเลยค่ะ
อันนี้ก็คือมันมันพร้อมกินแล้วครับ
เฮ้ยส่งเวลาถ่ายรูป
อันไหนครับ ตรงนี้ก็คือพอกินแล้ว
เอ้ยถ่ายรูปยิ้มหน่อยครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเวลาถ่ายรูปเวลาลงอันนั้น
ผมก็รอคำสั่งผอครับ
แปลงผักด้วย
ให้เห็นแปลงผักยาวๆ ไปข้างหลัง
อะไรครับ
อ่าพี่ต้อมขยับเข้าไปอีกหน่อยค่ะ พี่ต้อมอ่ะ
ไม่ครับพอแล้วครับ
ตรงมุดเขาจะถ่าย
แหนแหนแดงพอแล้วครับพอครับเพราะว่าข้างข้างเป็นปุ๋ยหมักเติมอากาศแกบดำ โอ้ได้ครับได้ได้เอาโรยหมดแล้วยังแหนแดงเอามา
ออกมามา
ถอนออกเหรอ
ก็ปลูกนะเป็นปลูกถ่ายรูปเฉย
อ๋อเหรอ
พอครับ
ยายสีปลูกตั้งนานแล้วทำไมไม่เสร็จสักทีเจ้าน่ะ
พอครับ แล้วก็โรยเอาพอสนิทพิมพ์เดี๋ยวก่อนนะรอก่อนนะครับรอถ่ายพร้อมกันนะ
ต้นนี้เอาไปกินเลยพี่อ้อยต้นใหญ่มาก
หมุนหมุนแล้วก็รอถ่ายหน่อย
อ๋อใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยแหนแดงนะคะ
อ้าวเห็นไหมครับเห็นภาพชัดไหม
เป็นแหนแดงนี้จะเป็นมีประโยชน์
เอามองกล้อง
เออกระตาตะกี้พอยังไม่ได้ถือเลยอ่ะ
อันนี้มันเผาแล้ว
เออเอาเอาให้ผอพรทิพย์มอบให้มอบตะกร้าให้ผอหน่อยครับตรงข้างๆแปลงผักนี่แหละครับผอครับ
มันปลูกเขาแล้วนะ แต่ได้เตินแต่
กิจกรรมปลูกผักธนาคารผัก
อันนี้
แต่อันนี้เราได้เก็บกินหลายรอบแล้ว สวย
เป็นผักรอบตึกเราเองนะครับประกาศได้เลย
อืมใช่ แต่อันนี้เราได้หลายครอบแล้วเราปลูกไปหลายครอบแล้ว
เอารอรอกล้องตรงวุฒิหน่อยครับ
มีผักบุ้งต้นหอมผักชีมีหมด
เอียงนิดนึงนะพอเอียงมานิดนึงครับเอียงตะกร้าเออสวยครับผม ครับผม
เอาพี่ต้อม
มือยาวขึ้นมากไหมมือเปื่อนๆ
อันจังคือมันจังคือ
อ๋อจ้า
เห็นไหมเห็นไหมเห็นเห็นเยอะไหมเอาเห็นเยอะ
ไปยังภาพได้ยัง อ่า เอออย่างนั้นมีกรุง
โอเคนะคะ อันนี้มันก็จะมี ปุ๋ย อันนี้นะคะมันจะซุยดีมาก เห็นไหม ดูดูดินมันจะซุย
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาของเหนียวนี่บ่
ร่วนซุยดีมากนะคะเนี่ยเห็นไหม
โอเคโอเคเดี๋ยวไปเอา
บอกแป๊บปลูกแป๊บเดียวงาม
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเราผสมดินแล้วก็ใช้ใช้แหนแดงมันจะทำให้
ที่ไปเฮ็ดอยู่บ้านอยู่อาจารย์ เนี่ยเฮ็ดห่านทั้งสี่
พอสมิเทียมกับกินขั้นสมพักอีก
นี่ล่ะบ่ปวดเอวเนาะ
แมนเราเราหนูหนู
เนาะท่านพอพรทิพย์
มันจะทำให้ดินร่วนซุยดีแล้วก็มีธาตุอาหาร
อย่างกับบ่ เฮาได้กินเนาะ
เยอะนะคะไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมี
แปลงหนึงนี่เฮาเฮ็ดปลูกสองอย่างก็ได้
ก็ได้เพราะว่าอันนี้มันไนโตรเจนสูงอยู่แล้วนะคะ
ปลอดสารอีกต่างหาก
อันนี้ก็เป็นตรงที่เลี้ยงบ่อเลี้ยงตรงนี้มีบ่อเลี้ยงตรงนี้ด้วย นี่ค่ะบ่อเลี้ยงแหนแดงต้องให้สามสิบวันขึ้นไปนะคะก็จะมีไนโตรเจนสูง
อันนี้ก็มาต้นเดียวครับมาดำผมที่พอดำ
บ่อเลี้ยงแหนแดงมีคนมาขอเยอะแล้วนะคะเกษตรกร อยู่รอบๆตึกทำงานของเรานะคะก็จะมีแปลงผัก อันนั้นก็มาเก็บผัก เราได้หลายหลายรุ่นแล้ว มีทั้งผักบุ้งมีทั้งต้นหอมนะคะ
แล้วเฮ็ดลาบต้องเป็นผู้นี้
ต้นหอมมีผักบุ้ง
แต่พวกนี้เก็บเอาไปเฮ็ด
อันนี้
ต้น
แนวอื่นไปดองไปหาไปเฮ็ดกินเดี๋ยวสิเฮ็ดกินอีก
อันนี้
อาจารย์อุ้ยนี่ให้อุ้ยเฮ็ดแต่ว่ามี
มีต้นใหญ่
ผมสิเก็บ
ยายอ่อนเอาไป ทำกับข้าวใช่ไหม
ผมสิเก็บให้พี่อุ้ยเลยเด้อครับพอจักหน้อยหนึ่ง
ใช่จะเอาไปทำกินตอนเที่ยงนะคะ
ให้เราไปขั้น
มื้อเที่ยงใช่ไหมใส่ป่นเหรอคะ
ใช่
เอาไปใส่ป่นเหรอคะ
มามา นี่ได้เอาซุ้มขอนน่ะเพราะว่าเพิ่นปลูกถ่ายรูปซื่อ
เออ
เอาไปใส่
ๆมัน
บอยบอย
มันบ่อยู่ดอก ไม่จะเอาไปออมไง
เอาไปใส่แกงอ่อมเหรอ
เออเอาเอาไป
ยายอ่อนทำไมไม่เอาต้นใหญ่ๆนี่สวย
เอาเอาเอาไป
มันไม่ใช่ทิชชู่เปียก
อยู่นะคะ